ช่องป้าบัวบ้านสวนสวนปลูกสวัสดีค่ะ มนุษย์ยาย จะมาขอพูดเรื่องหลานเนาะเรื่องหลานก็คือว่า เมื่อก่อนสมัยเราหนุ่มๆอายุยังน้อยเราเลี้ยงลูกนี่ก็คือ สมัยก่อนก็เด็กๆอ่ะเขาจะเล่นกันเป็นกลุ่ม เล่นด้วยกัน พ่อแม่ก็ไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่เขาก็จะเล่นกันแล้วก็เอาตัวรอด ได้ง่ายดูแลตัวเองเป็นเด็กๆสมัยก่อน แล้วก็เช้ามาก็ กินข้าวแต่งตัวไปโรงเรียน เราก็รีบไปไร่ไปนาเขาก็ไปโรงเรียนเดินไปเองเดินไปเองไปโรงเรียนใกล้ๆบ้าน แต่สมัยนี้มาเป็นมนุษย์ยาย คุณผู้ชมขา เป็นมนุษย์ยายนี่เหนื่อยกว่าเลี้ยงลูก เป็น10 เท่า ตั้งแต่ หลังปีใหม่มา ลูกสาวเนาะลูกสาวเข้ามาบ้านมาปีใหม่อ้าวก็ ไม่ค่อยได้ทำคลิป อ้าวทีนี้แม่เขาอะก็ย้ายโรงเรียน จากโรงเรียน ที่ใกล้บ้านเนาะไปโรงเรียนเอกชนที่ ในตัวเมืองก็ไม่ไกลค่ะ 4-5 กิโล ก็ มาแจ้งย้ายทางนี้เอาเอกสารทางนี้ไปทางนู้น เอกสารมันก็ไม่ครบค่ะไม่ครบสักทีเอาเขาก็เลื่อนว่าวันนั้นวันนี้ยายก็ขับรถ ไปส่งหลานไปโรงเรียน ก็ ไปโรงเรียนแล้วตอนเย็นไปรับก็ไปรับเอกสารไปดูเอกสารว่าได้ไหมเขาก็บอกว่า ยังไม่ได้ผอ.ไม่เข้า เอาเลื่อนไปวันหลังไปเอาเอกสารไปส่งแล้วเอา คนที่ ดูแลเงินเรื่องเงินสะสมเขากับเงินสหกรณ์โรงเรียนที่ เราหุ้นไว้นะคะ คนนั้นน่ะยังไม่ได้ทำให้เอาวันหลังไปอีก <laughs> ไปอีกไปเอาเงินฝากของเขาแล้วก็เงิน ลงหุ้นไว้ เอา ได้ตรงนั้นแล้วยังขาดอะไรนะอีกคือพัฒนาการของเด็กอะที่เขา เขียนบันทึกไว้แล้วก็ เรื่อง การเรียนของเด็กอะไรเงี้ย ก็ยังไม่เสร็จยายก็ต้องวิ่งไปวิ่งมาจากโรงเรียนนี้ไปโรงเรียนนู้น <laughs> จากที่หลานย้ายโรงเรียนเนาะก็เป็นเรื่องนิดนึงเป็นเรื่องคือ ต้องใช้ความอดทนนิดนึง ครูโรงเรียนนี้เขาก็เกรงใจเหมือนกันบอกยายวันนั้นวันนี้ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แล้วก็ให้เวลาเขาไม่เป็นไร ทางนู้นก็บอก พาหลานไปถ่ายรูปนะขาดอันนู้นอันนี้นะเขาก็บอก แล้วก็บอก จ้าเดี๋ยวจะไป จัดการให้อะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้ยายก็ โทรบอกรถตู้ให้หลานขึ้นรถตู้เช้ามาก็ อาบน้ำแต่งตัว เอาหาข้าวให้กินแล้วก็มารอรถเดินมารอรถเพราะว่าบ้านยายอยู่ ในค่ะอยู่ใน จากถนนใหญ่อะประมาณสามหลังก็ขับรถออกไปเนาะแล้วก็ไปส่งน้องด้วย รออยู่ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนั่นแหละค่ะ ส่งน้อง มินจูด้วยแล้วก็ให้พี่ฟอร์จูนขึ้นรถตู้ด้วย พอรถตู้มาเอาพี่ส่งขึ้นรถตู้น้องมินจูวิ่งถลาเลยจะขึ้นรถร้องไห้แบบใจจะขาดเลย สงสารมาก บอกรออีก3 เดือนลูก มกรากุมภามีนา เมษาโอ้4 เดือนพฤษภาก็จะเอาเขาไปที่นู่นละไปโรงเรียนนู่นละค่ะ3 ขวบ ค่ะมนุษย์ยายก็เลยไม่ได้ <laughs> ทำคลิปไม่ได้ไลฟ์สด ไม่ค่อยได้ไปเยี่ยมเพื่อนก็ไปช้าค่ะก็ประมาณนี้แหละค่ะมีเรื่องมาเล่าเนาะเล็กๆน้อยๆก็คือว่า ชีวิตยายอะ ชีวิตป้าบัวคือสมัยก่อนเลี้ยงลูกเนาะ เราเลี้ยงลูกก็พอ ลูกโตแล้วมีหลานก็คือต้องทุ่มให้เขาค่ะทุ่มเวลาให้เขาเวลาส่วนมากก็ให้หลาน ดูแลทุกอย่าง ดูแล ทำการบ้านเดี๋ยวนี้มีการบ้านละก็มีการบ้านเลิกเรียนมา4 โมงถึงบ้าน ก็ทำการบ้านหุงหาอาหารอาบน้ำอาบท่าดูแลทุกอย่าง หลาน หลานน้อย2 คน ก็คือว่า มนุษย์แม่แล้วก็มาเป็นมนุษย์ยายเนี่ย มันเป็นเรื่องใหญ่จริงๆเป็นเรื่องใหญ่ก็คือพ่อแม่เขาอ่ะเขายกให้เราแล้วยกให้เราดูแล เราก็ต้องดูแลรับผิดชอบให้เต็มร้อย พ่อแม่เขาก็ทำงาน ถ้ามีโอกาสเขาก็มากันทั้งพ่อทั้งแม่มาหาลูกเขาแล้วก็เขาก็ส่งเงินให้ มาเลี้ยงดู ทุกเดือนค่าใช้จ่ายเป็นนม แพมเพิร์ส สิ่งของอย่างอื่นจิปาถะนี่แม่เขาจัดการหมดแม่เขาจัดการหมดค่ะ ป้าบัวก็พูดมายาวเลยคือ ไม่ใช่เรื่องดราม่านะคะคือว่าเป็นเรื่องภูมิใจที่เรา ใช้ร่างกายใช้ จิตใจของเราเนี่ยมันคุ้มค่าคือจากที่เลี้ยงหลานแล้วมาเลี้ยงจากเลี้ยงลูกแล้วมาเลี้ยงหลานนะคือว่าเรา มีความภูมิใจแล้วก็มันคุ้มค่ากับร่างกายเราเนี่ยที่ เกิดมานะคะคือใช้มันคุ้มค่าใช้มันคุ้มค่าคืออะไรอะ เขาเรียกอะไร <laughs> ป้าบัวนึกไม่ออกตอนนี้คือ คุ้มค่ามาก คือเลี้ยงลูกแล้วก็มาเลี้ยงหลาน ดูแลหลานมันก็เหนื่อยค่ะ เหนื่อยนี่เหนื่อยมาก เหนื่อยมาก เหนื่อยมาก แต่ก็ทุกบ้านก็เลี้ยงหลานแบบนี้แหละค่ะ พ่อแม่เขาก็ไปทำงานกัน แต่สมัยป้าบัวนี่เลี้ยงเองค่ะ สมัยป้าบัวเลี้ยงลูกสองคนเลี้ยงเองทำไร่ทำนา ทำนาด้วยทำสวนทำอะไรก็เลี้ยงลูกไปด้วย ดูแลลูกๆไปด้วย แต่มันไม่เหมือนอย่างปัจจุบันนี้ เด็กๆเขาก็จะเล่นกันไง เล่นกันในหมู่บ้าน ไม่ได้เหมือนเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้นี่ไม่ได้ไปไหนเลย เด็กๆอ่ะจะอยู่กับความดูแลของเรานี่ไม่ให้ลับตาเลย ถ้าไปก็คือพาไป จะไปเล่นไหนนี่ก็คือต้องเฝ้าตลอด เพราะว่าสมัยนี้มันอันตรายค่ะ มันอันตรายเนาะค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆเนาะพี่น้องทุกๆคนที่แวะเข้ามา ให้กำลังใจป้าบัวตลอด ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ